สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกสำหรับคลิปในวันนี้นะ จะเป็นการดูดวงความรักของชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2564 เนาะสำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความรักในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยชาวราศีพิจิกจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะ สี่ดาบ10 เหรียญช่วงนี้10 เหรียญออกมาเยอะมาก 7 ดาบนะคะโอเค8 เหรียญนะคะ3 ดาบ The Sun เนาะ The Hangman The Magician Judgment แล้วก็ The World โอ้โอเคนะคะโอ้ขึ้นมานี่แบบ ตกอกตกใจเล็กน้อยนะ <laughs> เจอเจ็ดดวงเจ็ดดาบโอเคแต่ว่าบทสรุปค่อนข้างดีนะไพ่ที่เหลือนี่ดีมากนะคะค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าความรักของชาวราศีพิจิกนะ คุณต้องพยายาม มันถึงจะสำเร็จเนาะที่สำคัญก็คือว่าคุณอาจจะต้องแบบพูดคุยกันให้มากขึ้นนะคะจะเห็นว่าในช่วงนี้เนี่ย มันเป็นช่วงที่ไปไหนไม่ค่อยได้ไม่ค่อยจะสะดวกเนาะเพราะฉะนั้นคือสำหรับชาวราศี พิจิกบางท่านเนี่ยที่แบบอาจจะต้องอยู่บ้านนะบางครั้งเนี่ย อาจจะ ไม่ได้เจอใครสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่า คุณเองก็อาจจะ เขาเรียกอะไรได้คุยกันนะอาจจะได้คุยกันบ้าง คือจำเป็นต้องคุยอ่ะ ไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ไปซื้อซะนะช่วงนี้ พวกซิมเทพอ่ะเห็นมีขายอยู่นะ ราคาไม่แพงนะคะก็ใช้โซเชียลมีเดียนะคือตัวจะไกลกันแต่ใจเราต้องใกล้กันเสมอนะคะ โอเคทีนี้จะเห็นว่าคุณเนี่ยได้ไพ่สี่ดาบขึ้นมานะไพ่สี่ดาบเป็นไพ่เรื่องของการ คิด พินิจพิจารณาวิเคราะห์ ทีนี้เนี่ยคุณตามมาด้วยไพ่10 เหรียญแปลว่าอะไรแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณอาจจะมองในเรื่องของความมั่นคงทางด้านการเงิน ในอนาคตนะคะจริงๆแล้วเหมือนกับว่า ถ้าคุณคิดที่จะมีครอบครัว นะ นั่นก็แปลว่าคุณเองก็จะต้องแบบพยายามให้มากขึ้นนั่นเอง พยายามอะไรก็ต้องหาเงินสิถูกไหมถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะ เริ่มต้นชีวิตครอบครัวเนี่ย มันก็จำเป็นนะที่เราจะต้องมีความมั่นคงทางด้านการเงินด้วยซึ่งจะเห็นว่า ชาวราศีพิจิกบางท่านนี่มีการวางแผน ในอนาคตเรียบร้อยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย แผนไม่มีอะไรมากก็สร้างความมั่นคงสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตนั่นแหละนะทำยังไงก็ได้ที่จะให้แบบสามารถที่จะ ดูแล ครอบครัวตัวเองได้นะซึ่งแน่นอนว่ามันมีไพ่10ไม้เท้าเข้ามาเพราะนั้นคือ คุณรู้แล้วแหละว่าในอนาคตเนี่ยคือ มันเป็นอะไรที่คุณจะต้องแบบมีภาระมากขึ้นถูกไหมเพราะการใช้ชีวิตคู่นั่นแปลว่าคุณก็ต้องแบบ มีคนเข้ามาในชีวิตคุณ มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายมากขึ้น มีค่านู่นค่านี่ค่านั่นเยอะแยะมากมายมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเองอาจจะต้องวางแผนการเงินที่ดีด้วยนะคะไม่ใช่แบบทำแบบสุขสมมันก็ไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยไพ่มันก็ค่อนข้างที่จะชี้ชัดเลยว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยมีการ วางอนาคตเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เนี่ยคุณได้ไพ่ The Sun ได้ไพ่ The World เนี่ยก็คือ คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้มันสำเร็จด้วย แน่นอนว่าความพยายามมันต้องเยอะ <laughs> ความมุ่งมั่นมันต้องสูงความตั้งใจเงี้ยมันต้องมาแล้ว ได้ The Hangman มาถึง2อัน The Hangman เนี่ยเป็น บางคนก็หมายถึงการ sacrifice การเสียสละอะไรบางสิ่งแต่จริงๆแล้วคือจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ The Hangman เขาให้เราก็คือว่าเราจะต้องมองทุกอย่าง ภาพรวม มองให้รอบด้านก่อน ถูกไหมคะคือมันเหมือนกับว่าชาวราศีพิจิกค่อนข้างที่จะซีเรียสนะ กับเรื่องของการ <laughs> มีชีวิตคู่เนี่ยคุณซีเรียสมากเลย เพราะอะไรเพราะคุณต้องการที่จะให้ครอบครัวคุณมีความสุขไง คุณก็เลยเลือกที่จะวางแผนในชีวิตวางแผนอนาคตเอาไว้ทุกอย่าง มองทุกอย่าง มีอะไรบ้างที่เรามีอะไรบ้างที่เรายังไม่มีอะไรบ้างที่เรายังขาดอะไรที่จำเป็นอะไรที่ไม่จำเป็นดูเหมือนว่าคุณมองทุกเรื่อง มีการวางแผนที่ดีด้วยแล้วคุณก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้มันสำเร็จด้วยซึ่งอันนี้ถือเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ ซึ่งจริงแล้วน้อยคนนะที่จะคิด <laughs> เอาพูดตรงๆบางคนก็ใช้อารมณ์ความรู้สึกไปซะเยอะนำนะแต่ของคุณนี่ไม่ใช่แต่ของคุณนี่แบบมีแต่ passion มีแต่แบบไพ่ที่แบบ ให้ความรู้สึกว่าคุณต้องการที่จะสร้างครอบครัวจริงๆคุณอยากจะทำให้ครอบครัวคุณมีความสุขด้วยเพราะฉะนั้นนี่คือ ก็มันให้ความรู้สึกเหมือนคุณพยายามที่จะเป็น จะบอกว่าเป็นผู้นำก็ไม่ใช่นะคือในนี้ไม่ได้มีไพ่ผู้นำขึ้นมาเลยอะเพียงแต่บอกว่าคุณอยากจะทำให้ จะทำยังไงก็ได้ ให้คนที่คุณรักเขามีความสุข ทำยังไงก็ได้ให้ครอบครัวคุณเนี่ยมีความมั่นคง ต่อให้คุณจะต้องทำงานหนักมากขึ้นก็ตาม แล้วคุณก็รู้ด้วยว่าคุณต้องทำอ่ะเพราะเหมือนกับว่าคุณพยายามที่จะ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างสมมติถ้าคุณมีลูกนะคุณก็อยากให้ลูกคุณมีความสุขอ่ะ เอาง่ายๆ อยากให้ลูกคุณแบบ มีทุกอย่างเหมือนกับชาวบ้านเขาอ่ะไม่ให้น้อยหน้าคนอื่นเอางี้ดีกว่า ขนาดนั้นเลยนะชาวราศีพิจิก ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะคะเพราะจริงๆแล้วคือ มันเป็นการบ่งบอกว่าคุณรู้จักดีไซน์ชีวิตของคุณนะ คือไม่ว่าคุณจะโสดจะมีคู่หรือจะมีครอบครัวแล้วก็ตามเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกให้รู้ว่าคุณต้องการที่จะแบบ ให้ชีวิตครอบครัวตัวเองเนี่ยมีทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมเลย ถ้าคุณมีลูกคุณก็อยากให้ลูกคุณได้เรียนดีๆมีอนาคตที่ดีมี แบบเตรียมเงินเอาไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าลูกอยากไปเรียนต่อเมืองนอกก็จะให้ไปขนาดนั้นเลยนะ ซึ่งก็ถือว่าดีมาก ดีมากนะเป็นคนที่ ยอมที่จะทุ่มเททุกอย่าง เพื่อที่จะให้ คนที่ตัวเองรักนะมีความสุข แต่ก็เหนื่อยนะแต่ไม่เป็นไรเพราะดูเหมือนว่าคุณตั้งเป้าเอาไว้แบบนั้นแล้ว แล้วก็คุณพร้อมที่จะทำด้วย เพราะฉะนั้นก็ ใครก็ตามที่ได้ชาวราศีพิจิกเป็นแฟนนี่ท่าทาง จะดีเลยนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะ <laughs> มีแนวคิดที่ดีเนาะทีนี้เนี่ย สำหรับ ราศีพิจิกบางท่านนะคะที่ เขาเรียกอะไรอะ รัก เพศเดียวกัน อาจจะรักเพศเดียวกันตรงนี้เนี่ย ก็จะบอกเลยว่า มันก็จะมีอุปสรรคแหละ นะคะคืออุปสรรคตรงที่ว่าแบบ คนที่เราชอบอะเขาอาจจะ ไม่ได้รู้สึกกับเราแบบนั้นไง เพราะฉะนั้นก็ ต้องพยายามแหละนะ <laughs> คือเราอะชอบเขาแต่เขาอาจจะแบบไม่ฉันไม่ได้คิดกับคุณแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยฉันไม่ได้แบบเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็ อาจจะ เหนื่อยนิดนึงนะ อาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วรู้สึกเหมือนกับแบบตัวเองเป็น เขาเลยอาจจะรู้สึกเหมือนกับน้อยเนื้อต่ำใจอ่ะมันให้ความรู้สึกงั้นแต่ว่าก็ คุณเองก็คงต้องพยายามนะคะ มันคงเป็นเรื่องยาก กับบางคนนะไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้คุณเองก็คงจะรู้แหละว่ามันก็คงยากแต่ว่าความรู้สึกนี้มันห้ามกันไม่ได้ใช่ไหมมันก็ บางครั้งเราอาจจะเขาเรียกอะไรคุณอาจจะเลือกที่จะบอกบางคู่ก็บอกว่าเอ้ยบางคู่มันก็อาจจะมีความสุขไงแต่บางคู่มันก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะมีความสุขไปซะทุกคนเนาะมันก็จะมีบางคู่ที่แบบว่า ต่อให้พูดไปแล้วอะไรไปแล้วแต่ว่าคือเขาไม่ใช่อย่างที่เราคิดไง มันก็จะทำให้ มันก็จะไปต่อยากเอางั้นดีกว่านะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนโสดอยู่เนาะก็อย่างที่บอกว่าโอ้โห planning อนาคตไว้ <laughs> แบบ complete เลยอะไรเงี้ยคือวางอนาคตไว้ไกลมากถามว่าจะเจอไหมเอางี้ดีกว่าคือเหมือนกับว่าคุณแพลนเอาอนาคตเอาไว้เป็นแบบนั้นคำถามคือแล้วจะเจอคนใหม่ๆไหมมีโอกาสจะเจอหรือเปล่ามีเจอคนที่ใช่หรือเปล่า คือ มันเหมือนกับว่าคุณน่ะ สร้างภาพ ขึ้นมา ว่าคุณอยากจะให้ชีวิตคุณเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบนู้น ถามว่ามีโอกาสเจอไหมมี ก็มีนะ เพียงแต่ว่า อาจจะไม่ใช่คนที่ คุณคาดหวังอันนี้ดีกว่า คือเขาเรียกอะไร มันดูจะแบบย้อนแย้งกันไหมมันไม่ได้ย้อนแย้งนะคือมันหมายความว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยคือคุณ วางแผนอนาคตคือจริงๆมันไม่ใช่เฉพาะชาวราศีพิจิกนะมันจะมีหลายๆคนหลายๆราศีที่เขาก็วางแผนแบบนี้แหละว่าฉันอยากจะมีครอบครัวชีวิต เขาเรียกอยากจะมีชีวิตครอบครัวแบบไหนในอนาคต อยากจะให้คนนั้นเป็นยังไงอยากให้ลูกเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยไงอยากจะให้เมียเป็นยังไงตัวเองต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยคือแบบ วางแผนไว้หมดเลย แต่ว่า ก็ไม่ได้หมายความว่า มีแฟนนะคือถ้ามีแฟนแล้วอยากจะได้แบบนี้ แต่ถามว่าเรามีไหม ก็ นะ ถ้าเป็นคนโสดนี่คือมีโอกาสเจอนะมีโอกาสเจอแน่ๆนะคะ สำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วก็คือก็พยายามอย่างที่คิดนั่นแหละนะคะคนที่มีครอบครัวแล้วก็พยายามอย่างที่คิดนั่นแหละ นะแน่นอนว่ามันอาจจะ คือเขาเรียกอะไรมันเป็น planning ที่คุณตั้งเอาไว้ของคุณไงมันเป็น plan ของคุณคนเดียวไงว่ามัน เป็นเขาเรียกอะไรเป็นการวางแผนที่สวยหรูอะไรเงี้ย <laughs> ดูดีอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าถามว่ามันก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณทุกอย่าง นะมันอาจจะมีบางอย่างที่คุณอาจจะรู้สึกว่า คุณพยายามแค่คนเดียวสำหรับคนที่มีแฟนแล้วคุณเหมือนกับว่า คือไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่อยากทำนะแต่มันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าบางทีคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบ เราก็พยายามตั้งเยอะทำไมแฟนเรา เขาไม่ ได้ช่วยอะไรเราเลยอะไรอย่างนี้นะมันให้ความรู้สึกงั้น ในขณะเดียวกันได้ทั้ง7ดาบได้3ดาบได้เนี้ยคือจริงๆแล้วมันก็มีโอกาสสำหรับบางคู่ชาวราศีพิจิกนะที่แบบ อาจที่จะพักความสัมพันธ์ก็ได้นะ คืออาจจะมีมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะคะคือไพ่มันขึ้นมาก็พูดไปตามนั้นนะก็ อาจจะมีโอกาสที่จะเลิกกันก็ได้ ด้วยเช่นเดียวกันนะโอ้โหแบบเมื่อกี้บอก วางแผนเอาไว้ให้หรูหรา <laughs> อลังการงานสร้างมาก แต่มันไม่ใช่ทุกคนไง ถูกไหมคะคือชาวราศีพิจิกอาจจะวางแผนเอาไว้แต่ว่ามันไม่ได้เป็นไปตามแผนที่คุณวางเอาไว้ นะมันก็อาจจะมีบางคนที่ผิดหวัง อาจจะต้องเลิก อาจจะต้องเลิกกันอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วเหมือนกับว่าคือเขาเรียกคุณพยายามแล้วอย่างนี้เลยค่ะการที่คุณจะเลิกใครสักคนนี่คือแปลว่า คุณก็พยายามแล้ว แต่ความพยายามมันไม่บังเกิด ผลตามที่คุณคิดไงเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้คุณต้องรู้แล้วว่า คุณจะทนทู่ซี้ต่อไปมันก็อาจจะไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นการเลิกลากันแยกย้ายกันไปนั้นอาจจะเป็นจุดจบที่ดีสำหรับทุกฝ่ายนะคืออย่างน้อยๆคุณก็จะได้ไปแบบ ไปใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากจะได้อะเอาง่ายไปเจอคนใหม่ที่ดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะคะคืออย่างน้อยๆหรืออาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะรู้แล้วว่า สิ่งที่คุณพยายามทุ่มเทให้อะมันไม่ได้ทำให้ อะไรๆมันดีขึ้นไง เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วของชาวราศีพิจิกเนี่ยมัน คือ โดยภาพรวมก็คือว่า ทุกคนล้วนแล้วแต่อยากจะได้ ชีวิตครอบครัวที่มีความสุขแล้วคุณเองก็ planning แล้วคุณก็พยายามด้วยนะคุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลยคุณพยายามด้วยแต่ว่า แน่นอนว่ามันจะมีทั้งคนที่ประสบความสำเร็จมันจะมีทั้งคนที่ผิดหวังถูกไหมคะแล้วก็ยังมีทั้งคนที่แบบ ต้องเลิกลากันไปด้วยนะสำหรับชาวราศีพิจิกก็จะมีทุกอย่างเลย ในช่วงเดือนมกราคมนี้นะแต่อย่างน้อยๆเนี่ยคืออย่างน้อยๆที่ คุณได้ The World เข้ามาได้ The Sun เข้ามาคืออย่างน้อยๆมันทำให้เคลียร์ มันไม่คาราคาซังไง ถูกปะถ้าคุณจะเลิกคุณเลิกไปเลย มันไม่ต้องมีอะไรค้างคากันอีกต่อไปแล้วถูกไหมคะ ใครที่มีความสุขก็จะมีความสุขใครที่จะได้เลิกกันก็คือเลิกแบบมีความสุขไงคือเหมือนกับว่าคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ไง เนี่ยคุณได้ The Judgment คุณมีโอกาสที่เริ่มชีวิตใหม่แล้วเพราะฉะนั้นคือมันไม่มีอะไรให้คุณต้องเสียใจคือไม่ได้แปลว่าไม่เสียใจมันเสียใจแต่ก็อย่างน้อยๆคือทุกอย่างมันก็จบมันไม่ค้างคาไง นั่นก็ถือเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะคะคือ การได้ The Hangman มาก็อย่างที่บอกว่า The Hangman นั่นคือแบบ มองทุกอย่างให้รอบด้าน อะไรที่มันใช่มันก็จะใช่อะไรที่มันไม่ใช่ก็คือคุณก็ต้องปล่อย ก็แสดงว่าคนที่คุณคบอยู่ทุกวันนี้มัน เขาว่าเขาไม่ใช่คนที่ อยากจะร่วมเดินทางไปกับคุณอะ คุณก็ต้องปล่อยเขาไป นะแล้วสักวันหนึ่งเดี๋ยวคุณก็จะเจอคนที่ใช่สำหรับตัวคุณเอง นะคนที่มีความคิดคนที่แบบอยากจะใช้ชีวิตในแบบเดียวกับคุณอะเดี๋ยวคุณก็จะเจอคนคนนั้นเองนั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนาะชาวราศีพิจิกเนี่ยมี ครบรสเลยมีทั้งความสุขมีทั้งความทุกข์มีทั้งความเสียใจมีทั้งเลิกกันด้วยนะคะมีทั้งได้เจอคนใหม่ด้วยนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าคือบางครั้งเนี่ย การที่เราอยากจะให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามที่เราคิดเนี่ยบางที มันก็อาจจะไม่ใช่มันก็คงไม่ง่ายหรอกถึงแม้ว่าเราจะต้องคือเราอะพยายามอยู่แล้วแต่ว่าต่อให้เราพยายามก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้อย่างที่เราอยากจะได้หรอกนะเพราะฉะนั้นคือบางทีเราก็ต้องเผื่อใจไว้บ้างนิดนึงนะ หันมาดูแล take care ใส่ใจตัวเองบ้างในช่วงนี้นะคะ เป็นเรื่องที่จำเป็นสำหรับชาวราศีพิจิก เนาะดูแลตัวเองนะไม่ว่าคุณจะผิดหวังหรือคุณจะสมหวังในชีวิตยังไงคุณก็ต้องดูแลตัวเองนะ <laughs> ในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องป้องกันตัวเองจากโรคระบาดด้วยนะ สำหรับใครที่มีลูกมีเด็กๆมีน้องๆนะอาจจะดื้ออาจจะซนนิดนึงนะในช่วงนี้เพราะฉะนั้นก็อาจต้องปรามกันบ้างนะอาจจะต้องมีลงไม้ลงมือกันนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือเด็กก็คือเด็กอะค่ะเขาก็ยังไม่ได้แบบรู้อะไรเราก็จำเป็นที่จะต้องสอนเขาจำเป็นที่จะต้องบอกเขาต่อให้คุณต้องพูดซ้ำๆคุณก็ต้องทำ <laughs> ในช่วงนี้นะคะสำหรับ ลูกๆใครที่แบบดื้อๆซนๆนะเราก็ต้องใส่ใจเด็กๆด้วยนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้นะจะมีประโยชน์สำหรับชาวราศีพิจิกไม่มากก็น้อยเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ